คลิปนี้ผมจะมาแนะนำบูรุนเจลนะครับ ถ้ายังไงรบกวนฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Pokemon Go ทุกคนนะครับ อยู่กับผมโตริโนต้ากันอีกเช่นเคย สำหรับเนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นการแนะนำบูรุนเจล โปเกมอนจากภูมิภาคอิชชู ว่ากันว่าบูรุนเจลนั้นเป็นที่หวาดกลัวของชาวประมงที่ออกเรือยามดึก โดยมีข่าวลือว่ามันมักจะลากชาวประมงลงไปในทะเลเพื่อปลิดชีพ โดยบูรุนเจลนั้นเป็นโปเกมอนประเภทน้ำและผี จึงทำให้แพ้ทางโปเกมอนประเภทผี ประเภทพืช ประเภทไฟฟ้า และประเภทความมืดครับ มีร่างแรกคือพูรูริว เพื่อนๆต้องใช้ candy 50 ลูกในการวิวัฒนาการเป็นบูรุนเจลครับ ส่วนถ้าใครอยากจะเปิดท่าชาร์จที่ 2 จะต้องใช้ candy 50 ลูกกับ 50,000 Stardust ครับ บูรุนเจลนั้นมีค่า status ที่เด่นในด้านค่า HP และมีค่าพลังป้องกันที่สูง โดยเทรนเนอร์ส่วนมากจะนำบูรุนเจลมายืนเป็นโปเกมอนตัวแรก หรือใช้เป็นตัวสลับครับ แต่บูรุนเจลนั้นก็มีท่าโจมตีที่รุนแรงพอที่จะเอามาปิดเกมได้ในบางสถานการณ์เหมือนกันครับ จึงถือว่าเป็นโปเกมอนที่ค่อนข้างสารพัดประโยชน์ครับ ซึ่งปกติแล้วบูรุนเจลจะมีสีสันแตกต่างกันจากเพศครับ คือถ้าเป็นสีฟ้าจะเป็นเพศผู้ และถ้าหากเป็นสีชมพูจะเป็นเพศเมีย ซึ่งทั้งสองเพศมีชุดท่าโจมตีที่เหมือนกันครับ เพราะงั้นเพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะครับว่าสีไหนจะดีกว่ากัน ให้เช็คค่า IV ดู ถ้าตัวไหนมีค่า IV ที่ดีกว่า ให้ทำการปั้นตัวนั้น ไม่ว่าจะเป็นเพศผู้หรือเพศเมียก็มีค่า status ที่เท่ากันครับ โดยบูรุนเจลที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้ ผมจะใช้ท่าเร็วเป็นท่าคำสาป ส่วนท่าชาร์จเป็นท่า Shadow Ball กับ Bubble Beam ครับ โดยท่า Bubble Beam นั้นเมื่อเราใช้ไปแล้วจะทำให้พลังโจมตีของคู่ต่อสู้ลดลงด้วยครับ ในท่าโจมตีชุดนี้ให้เพื่อนๆสังเกตระดับค่า HP ของโปเกมอนฝั่งตรงข้ามที่ลดลงเป็น step โดยถ้าหากลดลง 4 ครั้งจะได้ท่า Bubble Beam และ 5 ครั้งจะได้ท่า Shadow Ball ครับ ในการจัดทีม ผมจะนำบูรุนเจลมายืนเป็นโปเกมอนตัวแรก โดยมียารุกิโมโนะเป็นตัวสลับปลอดภัย และจาโรด้าเป็นตัวสลับและใช้ปิดเกมครับ สำหรับทีมโปเกมอนชุดนี้เป็นทีมที่ทดลองจัดขึ้นมาเพื่อดู mechanic กับประสิทธิภาพของบูรุนเจลนะครับ ถ้าหากใครนำทีมนี้ไปใช้ตาม ควรคำนึงถึงข้อนี้ด้วยนะครับ เอาละครับเพื่อนๆ หลังจากนี้จะเป็นตัวอย่างการ PVP ของบูรุนเจลนะครับ โปเกมอนตัวนี้จะดีและตอบโจทย์เพื่อนๆหรือเปล่า เพื่อนๆลองรับชมนะครับ แล้วมาฟังความคิดเห็นของผมช่วงท้ายคลิปอีกที และตอนนี้เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มเกมแรกกันเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับบูรุนเจลถือว่าเป็นหนึ่งในตัว meta เลยแหละครับสามารถใช้แก้ทางใส่โปเกมอนประเภทพลังจิตได้ดี และด้วยความที่เป็นประเภทน้ำด้วยทำให้สามารถต้านทานต่อพวกมาริลิแม็กเกียวกาล่าหรือโทริเดฟที่เป็นที่นิยมและอาจเจอได้บ่อยๆครับซึ่งนั่นก็ทำให้บูรุนเจลเป็นตัวที่น่าใช้และถ้าหาตัวที่มีค่า IV ดีๆได้ด้วยจะยอดเยี่ยมมากๆเลยครับโดยผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังสนใจโปเกมอนตัวนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พร้อมทั้งกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปและเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ